บารามุลลาอาถรรพ์ หนังระทึกขวัญเหนือธรรมชาติ ผสมผสานกับปริศนาการหายตัวไปของเด็กๆ เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองบารามุลลาในแคชเมียร์ โดยมีริดวาน นายตำรวจที่กำลังเผชิญกับปัญหาส่วนตัว และบาดแผลทางใจ เขาต้องสืบสวนคดีเด็กหายตัวไปอย่างลึกลับหลายราย ซึ่งแต่ละคดีมีเงื่อนงำคล้ายกัน และมีดอกทิวลิปสีขาวปรากฏขึ้นก่อนที่เด็กจะหายไป ขณะเดียวกันริดวาน ภรรยา คือกุลนา และลูกๆ ก็เริ่มเผชิญกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติในบ้านหลังใหม่ ที่พวกเขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ การสืบสวนและการเผชิญหน้ากับวิญญาณ ได้นำพาให้ริดวานค้นพบความจริงอันน่าสะพรึงกลัวในอดีตของบ้านหลังนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมของครอบครัวชาวแคชเมียร์ปันดิต หรือชนกลุ่มน้อยชาวฮินดู ที่ถูกสังหารและถูกขับไล่ออกจากพื้นที่ วิญญาณที่ตามหลอกหลอนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเจ็บปวดและความสูญเสียในอดีตของแคชเมียร์ที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย หนังผสานเรื่องผีเข้ากับความจริงที่เจ็บปวด โดยสื่อถึงการเยียวยาและการคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่ต้องพลัดถิ่น เป็นภาพยนตร์ที่ใช้เรื่องราวสยองขวัญเหนือธรรมชาติ มาเป็นอุปลักษณ์ของบาดแผลทางใจร่วมกัน และการพลัดถิ่นในประวัติศาสตร์ของแคชเมียร์ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ